อ่าแล้วครับวันนี้ก็มาพบกับผมแล้วนะครับ Wanted Channel นะครับวันนี้ก็ไม่ได้มาลงแรงนะครับ แต่ว่ามารีวิวนะครับ อ่าการตั้งค่าและนักเตะในทีมนะครับ แล้วก็นักเตะแต่ละตัวเนี่ยมีสไตล์อะไรบ้างนะคร่าวๆนะครับทุกคน ก็มาก็เห็นทุกคนช่วงหลังๆมาเรียกร้องให้ผมมารีวิวนะครับ รีวิวรหัส แล้วก็รีวิวการตั้งค่านะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาทำให้กองหน้านะวิกเตอร์โอซิเมนนะครับ เล่นเข้ามือมากๆนะ เป็น goal poacher นะครับ ปีกขวาอาร์เตอร์โกคูตัวนี้จะเป็น Creative Playmaker นะครับ แต่ว่า cross บอลค่อนข้างดี มีความคล่องตัวมี ตัวที่มันจะมีความคล่องตัว มันจะต้องมี skill Sole Control นะทุกคน เออแล้วอันนี้มี speed ด้วยไง ได้เปรียบหน่อย ชอบปีกแบบจี๊ดจ๊าดนะ นี่ แต่ตัวนี้เจเรมี่โดกูนี้ก็คือได้ได้ความคล่องจริง แต่การเปิดบอลเนี่ยหลอดม่วงเนี่ยไม่ไหวนะทุกคน กลางรุกของเราเบลลิงแฮมเป็น hole player นะ แต่ว่าช่วยเกมรับด้วยว่ะทุกคนไม่เข้าใจเหมือนกันนะ แม่งโคตรโหดอะบอกเลย ลูก้าโมดริชตัวนี้เป็น orchestrator นะครับ เนี่ยถ้าผมจะเล่นอะผมจะเล่นนี anchorman ตัวหนึ่งนะ ยืนปักหลักคือโรดี้ แล้วก็ออเคสแล้วก็กลางรุกก็แล้วแต่นะ ว่าตัวไหนเล่นเข้ามือ แบ็กซ้ายเรนิลโด มีความเร็วอยู่พอสมควรนะ ไม่ได้เร็วจี๊ดจ๊าดแต่ว่า เข้ามือทุกตัวที่ผมเอามาเล่นเนี่ยคือเล่นเข้ามือนะทุกคนมันไม่ใช่ว่าจะค่าพลังเยอะค่าพลังสูงนะแต่ว่าเล่นแล้วมัน ถนัดอะแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะลูกรักของแต่ละคนก็แล้วแต่แตกต่างกันออกไปแบ็คขวาดานิโลนะ ตัวนี้โอ้โหกัปตันทีมด้วยโหดจริงตัวเนี้ย เซนเตอร์ก็จะมีแดนเบิร์นแล้วก็อะไรนะลูดิเกอร์นะลูดิเกอร์เป็น destroyer แดนเบิร์นเนี่ยไม่ใช่เซนเตอร์แบ็กธรรมชาตินะครับ เป็นสไตล์ Defensive Fullback นะฮะ นี่ <laughs> แต่ค่าพลังอ่าค่าพลังไส้ในอ่ะผมอัพเป็น เซนเตอร์นะเออไม่ต้องเน้นความเร็วเน้นแบบเนี่ยค่าพลังเกมรับล้วนๆเลยนะนี่เก้าสาม เก้าสี่ เก้าเก้า เก้าหกก็ ถามว่าเยอะไหมก็เกือบก็เยอะอยู่นะเออผมว่าก็เยอะอยู่ ความเร็วก็ไม่มีความคล่องก็ไม่มีนะ มีความแข็งแกร่งเล่นอาศัยการดักบอลเอานะทุกคนนะตัวนี้ร่างใหญ่สูงสองร้อยห้าเมตรมั้งถ้าจำไม่ผิด แดนเบิร์น แต่ถ้าเผื่อใครไปซื้อมาใช้แล้ว ก็คิดดีๆนะครับ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวใช้แล้วแบบหลังรั่วแล้วมาว่าผมอีกนะนี่ skill ก็มีไม่เยอะไม่ได้เพิ่มด้วยนะ นี่ แดนเบิร์นแล้วก็มีโจเซซานะโจเซซาเอามาเล่นเพราะว่าผมไม่มีผู้รักษาประตูที่ ชอบเลยนะแล้วปรากฏว่ามาเล่นตัวนี้แล้วมันก็เอ้ยมันก็เซฟดีเซฟกว่าตัวอื่นอ่ะเออเอาง่ายๆความรู้สึกผมนะมันมันมันเซฟกว่าตัวอื่นนิดนึง ก็เลยเอาตัวนี้แหละได้ความสูงด้วยละมั้งเออสำรองก็เนี่ย ดอนนารุม่าก็ไม่ได้ลงอยู่แล้วนะครับ มาควินยอก็ไม่ได้ลงนะ อ่ามีวิลเลียมซาลิบา แล้วก็เดียกิเต้ไอ อาร์ บี เนี่ยเออตัวเนี้ยของริวอ่ะ ผมก็อัพเป็นสาย ซี บี นะครับ ตัวนี้ ไม่ได้เป็น defensive fullback เหมือนแดนเบิร์นเลย แล้วก็อัพเป็นสาย ซี บี ตัวนี้มีความเร็วแล้วก็ค่าพลังเกมรับ ก็ค่อนข้างเยอะเพราะว่าอัพ เป็นเน้นเน้น ซี บี นะ เน้นการเข้าปะทะอะไรพวกนี้ นี่ความเร็วก็พอมีนะ แปดสิบ รวมๆก็ยังเออก็โอเคอะถือว่าไม่น่าเกลียด แต่ skill ค่อนข้างเยอะตัวนี้ เกือบครบนะเหลือ Fighting Spirit ไม่รู้ว่าจำเป็นต้องมีไหมเนาะ เออ นั่นแหละ แต่ก็ไม่ค่อยได้ลงนะ เพราะว่า Center Back ทั้งคู่ผมอะมันก็ฟิตเกือบทุกเกมเลย นี่ ต้องมี Anchor Man สองตัวนะ ตัวหนึ่งก็เป็นสำรองคือคาเซมิโร่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นลุกบาคิโอ มีความเร็วอย่างเดียว เปิดบอลห่วยแตกเหมือนกันนะตัวนี้ <laughs> แต่เร็วจี๊ดจ๊าด นี่โซโบสไลตัวนี้ก็เล่นเข้ามือนะ เล่นกลางรุกก็ได้หรือว่าเป็น ซี เอ็ม เอฟ ตรงแทนที่โมดิตก็ได้นะครับ นี่กาเบรียลมาติเนลลี่มี super sub นะ เปิดบอลไม่ดีแต่นี่แล้วก็มีเดมเบเล่ Prolific Winger เปริซิตตัวนี้ เป็น Defensive Fullback นะ แต่ว่าค่าพลังไส้ในเขาเหมาะกับการเป็นปีกต่ำปีกสูงมากกว่านะทั้งคู่นะ หน้าเป้าก็คริสเตียโนโรนัลโดครับ ผมไม่ค่อยเน้นยิงหน้ากรอบนะ ก็จะเป็นแบบปั่น ยิงปั่นภายในกรอบเขตโทษ แล้วก็ ลูกโหม่งซะส่วนใหญ่นะ นี่การตั้งค่านะครับทุกคน จะเป็นการ ลูกลูกเตะมุมจะเป็นการเตะโค้งเข้าหาประตูนะ แล้วก็ ตั้งตัวโหม่งอะเซนเตอร์ทั้งสองขึ้นมาโหม่งหมดเลยนะลูดิเกอร์แดนเบิร์นขึ้นมาเลย เมื่อก่อนผมไม่ผมเอาขึ้นมาแค่ตัวเดียวนะ แต่ ลองปรับอะทดลองดูอะคือเซนเตอร์ขึ้นมาสองคนอะ มันก็ไม่ได้รั่วนะ มันมันจะมีตัวยืน ยืนรอดักเวลาโดนสวนโดนโต้อยู่แล้วนะ เออ มันก็ไม่ได้รั่วขนาดนั้นนะ ก็เลยเอาเซนเตอร์ขึ้นสองคนเลย เพื่อเพิ่มโอกาสการโหม่งนะ นี่ ต่อไปก็จะเป็นนักเตะในทีมนะครับ นี่ ซี เอฟ เอ้ย ซี เอฟ หน้าเป้านะครับ ก็จะมีประมาณนี้ นี่ดูเลย ซาร่า บัปเป้ เคซุส แฮร์รี่ เคน วัตกิน ดุนเยส ก็มี ก็ไม่ได้โดดเด่น ไม่ได้หวือหวานะ ไม่มี epic big time เลยนะ <laughs> หน้าเป้า โคตรเซ็ง นี่มีดักลาสเวล่านะ ตัวนี้นี่ อดีตเคยลงบ่อยนะ เป็นตัวหลักผมเองเนี่ยแหละ อ่า meta เปิดหม่งหลอดม่วงนะ ดักลาสเวล่านี้ลงประจำ ซี เอฟ นะ ต่อไปก็ตำแหน่ง เอส เอส Second Striker เป็นหน้าต่ำนะครับ นี่ เนย์ม่า เมสซี่ คาย ฮาแวร์ต ก็มี เท่านี้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปีกขวา ปีกขวา อัพไว้ไม่กี่ตัวเองนะ ปีกขวามีลาฟินยา มีแอนโทนีกอร์ดอน ฮาคิมซีเยก ฮาคิมซีเยกเป็นตัวที่คอร์สบอลโคตรแม่นนะทุกคน แต่ว่ามันเสียเรื่องเดียวเรื่องความเร็ว แบบว่ามันจะมีจังหวะแบบนิดนึงอะ แทนที่จะได้เปรียบคู่แข่งแล้วได้คอร์ส แต่ว่าเป็นกลับกลายเป็นว่าแบ็คคู่แข่งวิ่งมาแย่งบอลทัน ก็เลยไม่ค่อยได้ลงนะตัวนี้ อาร์เธอร์โกคูกับ speed เก้าสิบ กว่านะ แต่ซีเยกแปดสิบ เอง น้อยมาก ปีกซ้ายของเรานะครับนี่ ฟิลโฟเดน ที่ไม่เอาลงก็เพราะว่าเป็น roaming flank ก็เราก็ไม่ค่อยได้มีความเร็วจี๊ดจ๊าดมากเท่าไหร่นะครับนี่ คิริโคมองอ่ะก็น่าสนใจนะ คีเอซ่า ตัวนี้ก็คอร์สบอลมาตรฐานนะ มีความเร็ว แปดสิบเจ็ด กับ เก้าสิบ ก็เกือบที่จะมีความเร็วสุดๆแล้วนะ แต่จริงๆอะผมแนะนำนะปีกซ้ายปีกขวาเอาแบบ เก้าสิบ อัพดีกว่า เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง อัพอะน่าจะมีประโยชน์มากกว่านะครับ กลางรุกก็นี่ บรูโน่ เฟร์นันเดส เบนาโด กลางรุกอะผมอยากจะแนะนำนะ ไปซื้อเบลลิงแฮมมาเล่นเลยทุกคน <laughs> เอาเป็นตัวธรรมดาก็ได้ ตัว base player ไม่รู้มันยืน เอ เอ็ม เอฟ ได้หรือเปล่านะ แต่ว่ามันอึดมากเลย แล้วมันวิ่งไปทั่วสนามเลย ดูจากหลายๆเกมที่ผมเล่นให้ดูนะ ก็ดูได้ เบลลิงแฮมนี้มันตัวแบกจัดๆ ปีกต่ำนะครับ ปีกซ้ายต่ำก็มีประมาณนี้ เอ้ย แล้วก็มี ซี เอฟ เอ้ย ซี เอ็ม เอฟ นะครับ พอสโคนะ เปิดได้ ตัวฟรี เปิดฟรีได้นะครับ นี่ พอสโค เออ แต่ปีกซ้าย แอล ดับเบิลยู เอฟ ผมน่าจะหลงขายเดนิลสันไปว่ะ ตำนานอ่ะทุกคน Epic อ่ะ น่าจะขายไปเพราะเมื่อกี้เลื่อนไม่เจอนะครับ ซี เอ็ม เอฟ ก็ประมาณนี้นะ ไม่ได้หวือหวาเลยเลย นี่ทีม เนี่ย ไอ ดี หลักของผมคือ ไอ ดี นี้นะ เมื่อก่อนอ่ะเคยเติมตอนเป็นเปสนะ ตอนภาคเก่าอ่ะ เติมแบบล่าไอ iconic moment สีชมพูนะ เพียบ พอย้ายมาภาคนี้แล้วแบบมันไม่มีการ์ดต่อสัญญานักเตะผมขายทิ้งหมดเลย เอ้ย แล้วก็ช่วงนั้นมันไม่มีการ์ดรีค่าพลังเนาะ เออ ก็ขายทิ้งหมด จนตอนนี้มีรีค่าพลังก็รู้สึกเสียดาย แต่ก็ไม่ได้เสียดายมาก เพราะมันก็ช่างมันไม่เป็นไร อาร์ บี ตำแหน่ง อาร์ บี ลีดเจมก็มีนะ เก้าสิบแปด แต่ว่าลีดเจมมันเทอะทะ มัน มันอืด มันอืดไปทุกคน จังหวะกลับตัว จังหวะแบบ อ่า หยุดบอลอย่างเงี้ย เออ มันช้าไป นี่ แอล บี แอล บี ก็น่าสนใจนะ นี่ คามาวิงก้าก็มีนะ เซนเตอร์แบ็ก มา สุดท้ายแล้ว ซี บี บอกเลยไม่ ไม่มีตัวไหนโหดเลยนะ ผมบอก แบบอย่างรูเบนเดอาร์เนี่ยอาโหดก็จริงแต่มันก็ติดช้านิดนึงนะ ที่ตัวตัวที่เล่นได้จะมีกวาดิโอนะ พอโอเคอยู่กวาดูเอ กวาดิโอ base player นะทุกคนนะ วารานก็พอได้ ความชอบส่วนตัวนะ แต่ว่าผมซื้อมาตัวหนึ่งอาคิมินแจของบาเยิร์นอ่ะ ผมว่ามันต้องโหดแน่เลย เพราะว่าดู sense นะนะ sense ผมมันล้วนๆเลย แต่แค่ยังไม่ได้อัพค่าพลังตัวเนี้ยน่าจะโหด เออ แล้วก็เดี๋ยวไปที่ผู้รักษาประตูอ่ะ สุดท้ายแล้ว นี่มีกูตัวนะ แล้วก็มียานซอมเมอร์ นี่ประมาณนี้ ไม่มีตัวเหนียวสักตัวบอกเลย ตัวหนึบๆอ่ะ เฮ้ย มีโอนาน่าด้วยว่ะ <laughs> ก็เดี๋ยวต่อไปไปดู การตั้งค่านะเนี่ยโค้ชของเราโทมัสทูเคิลเล่นเอาไวนะ ผมเล่นเอาไวนะเออ ต่อไปไปดูการตั้งค่าก่อน game setting นะ กราฟิกก่อนเลย ก็จะเป็น low กราฟิก low frame rate หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ นี่การตั้งค่า setting นะครับ ก็นี่เป็นคลาสสิกนะครับ ก็เป็น move ก็คือมือการบังคับคือมือซ้ายไปทางไหนก็ลูกศรก็จะนักเตะก็จะไปทางนั้นนะครับ Cursor Change ก็ manual นะผมปรับ manual แล้วก็การป้องกันเป็น pressure นะ เมื่อก่อนเล่นเป็น standard นะฮะ เป็นปรับเป็น pressure เอ้ย pressure ละ เล่นโหดกว่าเดิมขึ้นเยอะ เออ การปรับเปลี่ยนปุ่มสลับตำแหน่งไม่มีนะครับ ไม่ได้ปรับ ความเข้มข้น เออ ความเข้มความจางนะ ของปุ่มก็แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นเปิดหมด เออ เปิดหมดเลยทุกคน นี่ ก็ประมาณนี้นะ เสียงพากย์ก็อาร์เจนตินานะครับ นี่อาร์เจนตินา นะก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ก็หลักๆก็ประมาณนี้นะ ของรหัส ไอ ดี ผมนะ ก็โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ส่วนผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ